สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel นะครับ ครับวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาบอกวิธีการนะครับ ย้ายตำแหน่งหรือเปลี่ยนตำแหน่งนะครับ ที่ว่าเราดาวน์โหลดไฟล์นะครับ จากเน็ตมานะครับ หรือ Google Chrome หรือ IE นะครับ แล้วแต่นะครับที่จะใช้เบราว์เซอร์นะครับ แล้วตอนเราดาวน์โหลดนะครับ จะไปอยู่ที่ไฟล์ดาวน์โหลดของเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ปกติจะไปอยู่ตรงนั้น แต่ผมมีวิธีที่เราสามารถย้ายตำแหน่งที่เราต้องการได้นะครับ เช่น เราอยากให้ไปอยู่โฟลเดอร์ที่อยู่หน้าเดสก์ท็อปหรืออยู่ โฟลเดอร์ที่เราสร้างขึ้นมาเองนะครับ สามารถย้ายมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้คุณผู้ชมมาที่หน้า Google Chrome นะครับ แล้วก็ ไปด้านบนนะครับ จะสังเกตไข่ปลา3จุดนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ Setting นะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชันภาษาไทยก็คือการตั้งค่าครับ พอเข้ามาตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ให้คุณผู้ชมเลื่อนลงมาครับ ไปหาคำว่า Advanced นะครับผม หรือภาษาไทยก็คือขั้นสูงนะครับ คลิกไปเลย แล้วก็มาดูที่หมวดหมู่ดาวน์โหลดนะครับ นี่ครับ เราจะเห็นคำว่าที่ตั้งนะครับ หรือ location นะครับ สังเกตนะครับ นี่ครับ นี่คือสาเหตุที่ว่าตอนเราดาวน์โหลดแล้วไปอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือ user นะครับ นี่คือชื่อเข้าใช้นะครับ แล้วก็อันนี้คือดาวน์โหลดนะครับ อยู่ในไดรฟ์ C อันนี้คือเขาเรียกว่า path เนาะ จากนั้นให้เรามา change ครับ แล้วก็ไปเลือกเลยครับโฟลเดอร์ที่คุณผู้ชมต้องการที่จะสร้างนะครับ หรือคุณผู้ชมไว้สร้างไว้แล้ว แล้วก็มาหานะครับ เดี๋ยวเหมือนผมสร้างโฟลเดอร์ไว้แล้ว เดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับโฟลเดอร์จัดเก็บไฟล์นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ เห็นไหมครับ หลังจากนั้น select folder นะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ให้คุณผู้ชมมาดูตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ เปลี่ยนแล้วจากดาวน์โหลดกลายเป็นไฟล์ที่ผมสร้างขึ้นมานะครับ จัดเก็บไฟล์ที่ดาวน์โหลด ง่ายๆเลยครับ อันนี้ก็คือวิธีง่ายๆนะครับสำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับ อยากจะเปลี่ยนที่ตั้งนะครับ หรือ location นะครับ ให้ไปเก็บที่โฟลเดอร์อื่นที่ไม่ใช่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดจากเครื่องที่เขาตั้งค่า default มาให้นะครับ ก็ลองนำไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับสำหรับเทคนิคง่ายๆนะครับ ที่ผมนำมาฝากกัน ก็ถ้าคุณผู้ชมคนไหนเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามนะครับ ผมจะได้เป็นกำลังใจให้กับ NN สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel นะครับ ผมจะได้นำความรู้ต่างๆนะครับ ที่มีเทคนิคการใช้งานนะครับ แล้วก็นำไปประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันนะครับ ได้ง่ายมากขึ้นนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับ แล้วก็ถ้าคุณผู้ชมคนไหนอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไร อยากให้สอนอะไรเกี่ยวกับทางด้านไอทีนะครับ ทุกด้านเลยนะครับ ที่ ใช้กับทางด้านชีวิตประจำวันนะครับ ทั้ง Word Excel นะครับ หรือแม้กระทั่งแอปทุกอย่างนะครับที่ใช้งานกันนะครับ ลองคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ถ้าผมรู้ผมก็จะตอบให้เลยนะครับ ถ้าผมไม่รู้ผมก็จะหาคอนเทนต์หรือหาข้อมูลมาให้นะครับ แล้วก็จะมาบอกคุณผู้ชมกันนะครับผม ถ้านึกยังไงนะครับ อยากเรียนรู้ทางด้านไอทีนะครับ นึกถึงสอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel นะครับผม ส่วนคลิปวันนี้ สวัสดีครับ